สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลครับกลับมาแล้วนะฮะผมไปฮ่องกงมาไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดอุ่นเครื่องนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเด็ดยังไงแต่ตอนนี้ต้องวอลเล่ของไทยนะครับแมตช์สุดท้ายคือไทยเนี่ยแข่งในรายการระดับโลกต้องการชนะคือยังไงก็ได้ขอให้จบอันดับดีกว่าอันดับ 12 ก็แปลว่าเราจะยังอยู่ในดิวิชั่นสูงสุดซึ่งนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับและเดี๋ยววันนี้มีลีลาการเซตแบบโอ้ซาร่ามันยอดมากปกติเซตกันแบบนี้แต่คนไทยเซตแบบนั้นไม่เป็นฮะเซตยังไงเดี๋ยวจัดไป ไทยครับทีมอันดับที่ 14 ของโลกนะครับเจอกับทีมอันดับ 8 ของโลกก็คืออิตาลีนะครับเมื่อวานในสนามแตกที่อินดอร์หัวหมากนะครับไทยในชุดขาวนี่ต้องบอกว่าเปิดโอ้โหเปิดฉากได้ร้อนแรงครับนำอยู่ 10-0 นะครับบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีนะครับอายุเพียงแค่ 17 นะเสิร์ฟดีมากและสปาเกตตี้ตบไม่ดีครับนำไป 11-0 นะครับ เดี๋ยวดูฮะมีทั้งดาวรุ่งมีทั้งตัวกันเนี่ยปลื้มจิตเนี่ยนะฮะนี่ 33 แล้วนะครับจัดจังหวะนี้แล้วก็เตยวุ้นลุ้นบล็อกชนะเซตแรกไป 25-13 นะครับ ในเซตที่ 2 คุณผู้ชมเรานำอยู่ 21-18 ครับแล้วเดี๋ยวดูเพียวอัชราพล นี่อายุ 22 เท่านั้นนะครับ กัปตันเกฟครับขออีกแค่แต้มเดียวนะฮะเราจะซิลเซตที่ 2 ครับ ดูนะฮะนุสราเซตนุสราฆ่าแต่ยังไม่ตายนะฮะอิตาลี นุสราบอกว่าเซตปลื้มจิตจัดครับ เซต2ชนะ 25-21 นะครับแล้วเดี๋ยวนี้ประเทศไทยนี่เหมือนอเมริกานะครับมี Dance Camera ด้วยนะฮะ Dance Cam นี่เขาเรียกสั้นๆก็คือ กล้องจับคุณเต้นนะฮะ ช่างกล้องดีมากนะครับจับคนหน้าตาสวยๆผมนี่ชอบจริงๆนะฮะ ในเซตที่ 3 ครับคุณผู้ชมฮะ2ตัวเก่าของไทยดูซาร่าเซตมือเดียวและปลื้มจิตจัดจังหวะนี้นะครับไทยชนะไป 3-0 เซตนะครับเท่ากับว่าเราชนะ 3 แมตช์จบทัวร์นาเมนต์ด้วยอันดับที่ 10 นะครับอยู่ในดิวิชั่นสูงสุดต่อไปนะครับ โอ้โห สวยมากนะฮะ